สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะกับช่องสะใภ้ไทย by สาวลาวมื้อนี้ทองดำสิชวนท่านผู้ชมมาเฮ็ดลาบปลาเข็งแซ่บๆกินนำกันเนาะ อันนี้ก็คือปลาเข็งเนาะทองดำซื้อมาแล้วก็มาขอดเกล็ดแล้วก็อันล้างให้สะอาดเนาะจนเมือกมันบ่มีแล้วเราได้ปลามาแบบนี้แล้วเราก็สิมาใส่เกลือเนาะโรยเกลือ โรยเกลือไปแล้วก็ ซาวให้เข้ากันเนาะแล้วก็สิเอาไปปิ้ง ปลาเข็งมื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือเป็นปลาเข็ง นาหรือว่าปลาเข็งหนองนั่นเองเนาะบ่แม่นปลาเข็งเลี้ยงเด้อ ดังไฟแล้วเนาะเราก็เอาไปย่างใส่เตาไฟเลย เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ เรียงลงไปเลย ยามหนาวๆจั่งซี้ก็ดังไฟฟิงนำ ใส่ไปหมดบัดเดียวเลยเนาะ พอมันแห้งด้านนึงแล้วเราก็ค่อยๆกลับ เพราะว่ามันบ่มีเกล็ดเนาะมันก็สิเฮ็ดให้ติดอัน ตะแกรงหรือว่าเฮ็ดให้ติดอันเหล็กปิ้งเราแด่ก็ค่อยๆอัน ค่อยๆกลับ ค่อยๆปิ้งไปแบบนี้เลย ปลาเข็งมันมัน ลาบปลาเข็งนี่บ่ได้กินโดนแล้วเนาะเพราะว่าอันสมัยแต่กี้แม่ทองดำอันเฮ็ดให้กินดีดี เรือนทองดำอยู่ติดคลองเนาะเวลาอันฝนตกสิตื่นมายามมื้อเช้าแม่เราก็สิไปยกกระดุ้งนะแต่ว่ามันก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้ดอกมันมีแต่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆแล้วเราก็เอามาเฮ็ดมาปิ้งเนาะปิ้งแล้วก็เอามาฝากเฮ็ดลาบสู่ลูกกินสมัยแต่กี้เนาะอยู่นำกันหลายคนพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็กินอันใดก็แซ่บเนาะอยู่หลายคนนะ มื้อนี้ทองดำก็คิดยากเนาะอันนี้คือหมู่ทองดำซื้อมาให้ แล้วก็สิเอามาเฮ็ด ลาบกิน คิดฮอดบ้าน สิสองปีแล้วเนาะบ่ได้เมือบ้านบัดนี้ จักสิอีกจักปีพู้นล่ะจั่งสิได้เมือคันพยาธิโรคาบ่หายไปก็คือสิยากอยู่นั่นแหละเนาะ เนี่ยค่ะมันก็สิแบบติดแบบซี้เนาะเฮ็ดให้แบบหนังมันติดอัน เหล็กปิ้งเราเนาะอันนี้ทองดำก็สิควัดออกก่อน เอาปิ้งต่อไป ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ทองดำก็สิเลือกออกตัวใดสุกก่อนก็สิเอาออกก่อนเนาะ บ่ต้องปิ้งไหม้หลายเนาะปิ้งพอสุกก็ก็พอแล้ว เดี๋ยวถ้าเราปิ้งแห้มหลายก็เวลาอันเราแกะมันก็สิบ่อัน บ่มีเนื้อเนาะเนื้อมันก็สิแบบแห้งๆเกินไป มันก็สิเฮ็ดให้ลาบเราบ่แซ่บ ปลามันมัน โยดใส่อันน้ำมันโยดใส่ไฟจนลุกเนาะ พู้นนะ ไฟลุกเพือบเลย สุกหมดเลยเนาะก็เอาออกหมดเลย พอได้ปลามาแบบนี้แล้วเราก็มาแกะเอา เอาก้างมันออก เอาก้างสันหลังออกก่อนเนาะ ปลาก้างปลาเข็งนี้ค่อนข้างสิแข็ง เราต้องค่อยๆเนาะ แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆเอาอัน ก้างมันออก ถ้าเราบ่เอาออกมันก็ ฟักลงไปหมดก็สิกินบ่ได้ ปลาก็ฮ้อนเด้เนาะ เนี่ยทองดำก็สิเอาออกให้หมดเลย เอาทั้งอัน อันขี้มันนั่นแหละขี้แล้วก็ก้างทางในมันเนาะ เดี๋ยวเธอสิลอกออกอัน ลอกออกก่อนแล้วจึงสิมาซ่อมเอาอันก้างทางในมันออก นี่อันนี้คือขี้มันเนาะ เราก็ลอกออกแบบนี้เลย เอาออกเลยอันนี้ แล้วก็บี บีแล้วมันก็สิมีก้างอันอยู่บนอันขอบนี่อีกเนาะ ก้างน้อย วันนั้นเราจึงมาเลือกออกอีกรอบนึง ฮ้อนฮ้อน นี่ อันติดอันนี้ก็ลอกเอานำเนาะ แล้วแล้วเราก็มาซ่อมเอาอันก้างอัน นี้ออกอีกเนาะ ก้างมันแข็ง นี่ทองดำก็สิซ่อมออกให้หมดก่อน แล้วจังสิฟักเนาะ เพราะว่าถ้าเราฟักเลยหันเวลาอันฟักแล้วก้างมันแข็งเนาะ เราไปกินใช่นะ บาเทื่อมัน บ่แหลกดีก็สิเฮ็ดให้อัน ตำเหือกตำคอเราได้เนาะ นี่ก็ซ่อมออกหมดเลยนี่ มันสิมีก้างน้อย ก้างน้อยก็แข็งเด้อก้างปลาเข็งอ่ะ นี่ค่อยๆซ่อมออกเนาะ ใจเย็นๆเนาะ เฮ็ดใจร้อนบ่ได้ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆซ่อมออก ค่อยๆบีออกทีละน้อยเลยนี่ อันแบบนี้ มันก็สิแบบแข็งๆ เวลาเราฟักมันก็สิบ่ขาดแล้วเนาะ หรือว่าขาดก็มันก็สิเป็นตอแข็งเนี่ย มันบ่คือก้างปลาขาวเนาะ ก้างปลาขาวนี่ เวลาเราฟักที่มันก็สิมุ่นไปหมดเลย อันนี้ก้างปลาเข็ง มันแข็ง ค่อยๆซ่อมออก เฮานำก็ซ่อมแล้วแล้วเนาะซ่อมแล้วแล้วบัดนี้เราก็สิมาฟัก ฟักไปตัวใดที่มันนั่นเราเห็นพอกลางก็จั่งอันเอาออกอีกเนาะ ซอยให้หนังมันขาดก่อน แล้วจึงฟักอีกรอบเฮ็ดคล้ายๆกับลาบปลาดุกเลยเนาะ ลาบปลาดุกเราก็สิมาปิ้งก่อน ปลาเข็งก็คือกันเนาะมาปิ้งก่อนแล้วก็เอามาฟัก นี่อันนี้ก็ยังก้างมันเอาออกบ่หมดนี่ ก็เล็มออก ฟักไปก็พอตัวใดก็เอาออกนำเนาะ ซี้นปลานี่ก็สิค่อนข้างเหนียวเนาะเวลามันสุกแล้วเราก็มันมันก็สิติดมีดแด่ แต่ว่าเป็นหยังเนาะค่อยๆลูบออก แล้วก็ฟักต่อได้ ปลาเข็งนาเนี่ยมันก็สิแบบแซ่บก่อนปลาเข็งเลี้ยงเนาะปลาเข็งเลี้ยงส่วนหลายมันตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันมันเนื้อมันสิแหลวก่อน สิแหลวก่อนปลาเข็งนาปลาเข็งนามันเนื้อมันก็สิแบบแน่นแน่นเนาะ มันบ่แหลวแล้วก็ปลาเข็งเลี้ยงมันก็ค่อนข้างมันแบบมันเกินไปเวลาเราเอามาเฮ็ดนะมันก็สิบ่แซ่บเท่าปลาเข็งนา ฟักไปตัวใดที่มันก้างมันฟูขึ้นมาเนาะมันยังเห็นมีอยู่เราก็ค่อยๆเก็บออก ฟักอีกจักรอบหนึ่งก็ได้แล้วเนาะบ่ต้องเฮ็ดมุ่นหลาย บ่ต้องฟักมุ่นหลายปานใดก็ได้ หรือว่าไผสิเอาไปตำก็ได้เด้อ ไปตำก็อันหนังมันก็ ก็สิขาดอยู่ดอกเนาะ อันนี้ทองดำอันฟักเอา ฟักไปฟักมาก็ยังมีก้างอยู่เนาะ ก็ค่อยเล็มออก ได้แล้วเนาะได้แล้วบัดนี้เราก็เอาไปใส่สามเลย สามมา ใส่สามที่จะไปปรุงเลย เราก็ได้เนื้อปลามาแล้วเราก็มาปรุงเลยเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปบวงหนึ่ง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วหมักเผ็ดลงไปเลย ใส่หมักเผ็ดข้าวคั่วไปก็คือเฮ็ดลาบทั่วไปหั้นแหละ มันก็บ่ได้มีหยังยากเนาะ เฮ็ดง่ายๆ สำหรับผู้ใดที่มักกินปลาเนาะ เบื่อบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดกินแล้วก็สามารถเอามาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกินแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันน้ำนี่คืออันใส่น้ำอุ่นก็ได้เนาะ ทองดำพอดีต้มผักไว้ ทองดำก็ใส่น้ำต้มผักลงไปเลย หรือว่าไผสิเอาอันน้ำปลาแดกเนาะไปต้มผสมกับน้ำก่อน แล้วก็ไปต้มแบบว่าต้มน้ำปลาแดกให้มันจางลงหั้นนะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ก็ได้ ก็ ก็อันบ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ทองดำใส่น้ำปลาแดกขวด แล้วก็เอาน้ำต้มผักใส่ลงไปเลย เพราะว่าบ่ให้มันแห้งเกินไปเนาะ หรือว่าไผมักแห้งๆก็ใส่แห้งๆได้ อันนี้ทองดำใส่อันใส่หมากมาดเนาะ หรือว่าทางพี่เขาเอิ้นอันพริกเสฉวนนะ ทองดำมักกิน ถ้ามีมะแข่นก็ใส่มะแข่นก็สิแซ่บเนาะ ทางบ้านเรายามนี้มะแข่นเริ่มมีแล้วเด้เนาะ บ่อึดเลยเนาะยามนี้ แล้วก็เราก็ใส่หอมลงไปเลย ทางฝั่งพี่อันมะแข่นมันก็สิค่อนข้างหายากหน่อยนึง ทองดำไปเห็นอยู่อันหนองบัวลำพูเด้อ น้อยๆนึงค่ะ ขายแพงๆ แต่ก็บ่ได้ซื้อกินเนาะ แต่บ่คือมะแข่นบ้านเราเนาะ เพิ่นสิเป็นเม็ดใหญ่ๆ นี่ก็แล้วแล้วเนาะ เราก็ตักใส่จานได้เลย นี่ ทางเหนือเราเนาะ ใส่อันเวลาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็สิใส่มะแข่นใส่มะมาดลงไป มันก็สิแซ่บสิหอม มะแข่นทางบ้านเราก็สิเป็นมะแข่นน้อยเนาะ หอมดี นี่ก็ได้แล้ว ตกแต่งใส่อันยอดอันนี้ ลงไปหน่อยนึง ยอดนึง นี่ท่านผู้ชม ก็แล้วแล้วเนาะ บ่มีหยังยาก ลาบปลาเข็งของทองดำ ไปท่านผู้ชมไปกินข้าวนำกันเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกัน ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่ มื้อนี้ไปก่อนแล้ว สบายดี บ๊ายบาย